นะคะ ร้านอร่อยอร่อย <laughs> ร้านอร่อย อันนี้ก็นะ ตรงนี้ตรงไหนนะ นะคะ ตรงไหนนะ ตรงทางไปทางกิฟฟารีนเชียงราย ฮะ บ้านใหม่ อ๋อ บ้านใหม่ อ้าวนบ บ้านเรา บ้านลูกชายเราก็อยู่แถวนี้นี่ บ้านใหม่ไหนอะ ทักหามันหน่อยได้ไหม นะ ไปเที่ยวหาลูกชายหน่อยไหม ลูกชายบุญธรรมแอดย่าอยู่แถวนี้นะคะ ลูกทำยอดเยอะมาก ลูกชายทำยอดเยอะมาก ทำให้คุณแม่มีรายได้เยอะ เอา <laughs> อันนั้น นี่ เปิดอะไร เปิดอะไร อย่าให้ติดลิขสิทธิ์นะ
ไม่ติด เป็นไรไม่ติด
จ้า อ้าว อันนั้น เห็นหน้า กินส้มตำ ส้มตำ ร้านส้มตำ ร้านส้มตำนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ข้าวเปล่าจ้ะ เออ ได้กินพริกแล้ว เป็นพริกแล้ว นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้ว สั่งข้าวเปล่าอีกแล้ว เห็นไหม ถ้าจะใส่ไม่ได้แล้ว คนใต้ คนใต้ น้ำกำลังท่วม อ้าว เปิดไฟ เปิดแฟลช เป็นกำลังใจให้พี่น้องน้ำท่วมด้วยนะคะ ภาคใต้นะคะ ขอน้ำลดไวๆ เด้อจ้ะ เห็นว่าสองสามรอบแล้วนะคะ เจ้า น้ำพริก น้ำพริก อ้าว ไม่เอา ไม่เอา จะรอก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้ปลาใช่ไหม
ปลาดุก
ปลาดุกใช่ไหม เอาปลาโอเค หมูไม่เอา เอาปลา แย่งปลา สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ